เอาเอาเอา ไปไหนอ้วน จับอ้วนด้วยอ้วนไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว เป็นช้างลูกไม่ได้เป็นลิงขึ้นไม่ได้อ้วนขึ้นไม่ได้อ่านนั่นไง ขึ้นไม่ได้หรอกอู้ขึ้นไม่ได้หรอกให้หนูโตก่อนเดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นลูก หนูโตก่อนเดี๋ยวแม่จะอุ้มหนูขึ้นนะคะคนเก่ง ดูค่ะ ความพยายามนะคะดูค่ะมียอดหญ้าอยู่ข้างบนตรงนั้นนิดนึงนะคะโอ้ยคือมันมาแสบเถอะเนาะโอ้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 
เอาเอาเอา
เอาเอา จะขึ้นยังไงเอาเอาเอา เอา หญ้าธรรมดาข้างล่างนี้ไม่กินนะคะ มันธรรมดาเกินไปนะคะดูค่ะ นี่ค่ะน้องบ่อพลอยขี้ดื้อเท่านั้นนะคะที่จะทำแบบนี้ได้อันนี้ตัวจริงนะคะไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะคะก็จะลืมตัวนิดนึงนะคะบางครั้งจะลืมตัวว่าตัวเองเป็นช้างนะคะก็จะคิดไปว่าตัวเองเป็นลิงนะคะตัวเล็กๆเป็นผีเสื้อนะคะ โอ้โห ผอมมาก ตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆ พ่อลงไม่ได้ทำยังไงช่วยพ่อยังไง ช่วยพ่อยังไง
มารับพ่อก่อน ฮะยาย โอ้ยมารับพ่อก่อนลูกมานี่เร็วโอ้ยมาหาพ่อก่อนมารับพ่อก่อน
พี่บัวไปแล้ว อ่าช่วยพ่ออากอดกอดกอด
โอ้ย
อากอดกอด ตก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  เอาเอาเอา ไปไหนอ้วน จับอ้วนด้วยอ้วนไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว โอ้ยแม่วิ่งไม่ทันนะคะ กลัวพี่บัววิ่งหนีนะคะโอ้ลูกโอ้ ทุจ้าขอพรศาลประกรรมก่อนค่ะ โอ้ยหนอ จับไม่ทันนะคะพี่ควานพาพี่บัวขาวเดินมาก่อน ลูกสาวมัวแต่กอดคุณพ่อนะคะ กลัวพี่บัวหนีนะคะ ก็เลย อ่าติดสปีดมานิดนึงนะคะ อืม อ่าคุณแม่จะขอรัดมาทางนี้เลย อ๋อ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องพลอยทุกท่านเลยนะคะ นี่ นี่คือศาลประกรรมนะคะของ หมู่บ้านช้างของเรานะคะ
จ้าสารประกำก่อนเลยลูกเร็ว
ท่านใดมาแนะนำให้มาขอพรนะคะขอโชคขอลาภเนาะ ในตรงนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ
จ้าก่อนจ้าก่อน มาลูก จ้าก่อน
อ่านาลงทุกจ้าลูก
จ้าก่อนเดี๋ยวลูก จ้า
อ่า อาทุจ้าขอพรลูกให้หนูแข็งแรงนะคะ
จ้าก่อน
ให้หนูแข็งแรง ให้หนูโตเร็วๆ ไม่ดื้อ ไม่เจ็บ ไม่ป่วยนะคะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนลูก
อ่า
อาทุจ้าทำไมยังไง
<laughs>
เอ
เออ
อ อาพี่บัวมาทุกครับก่อนแล้วพี่บัวเร็ว
อ่ะพี่บัวทุครับก่อนครับก่อน
มานี่เร็วมานี่เร็ว
อ่ะพี่บัวไปทุครับก่อนนะคะพี่บัว
เอาพี่บัวทุกครับก่อนเร็วทุกครับ
พี่บัวทุครับสารประกรรมก่อนครับ
ทุกครับมาจริงด้วย
ครับอืมคนหล่อนะคะ อ่ะเราได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ประจำศูนย์โคชศึกษานะคะ หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางของเรานะคะ ขอให้อ่า ลูกๆของเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ น่ารักน่ารักอย่างนี้ไปนานๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ ติดตามครอบครัวของเราไปนานๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านจ้า ไปจ้า เดินทางกลับบ้านกันนะคะ อะไรอ้วน อะไรคะ
ก่อนที่ ไปไป
<laughs> ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปหรอก ไม่ให้ไป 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 พี่พอเห็นพี่บัวไปแล้วนะคะน่ะ ไม่ไปอู้พี่บัวหนีเลยพี่บัวเออพี่บัวหนีเลยพี่บัวพี่บัว <laughs> ดูค่ะดูค่ะหางชี้เลยค่ะดู โอ้ยจะเขาจะหนีไปไหนดอกเนาะ โอ้ย
เยอะเยอะเยอะยาสมอะไรเยอะ
น้องพลอยเนี่ย
พ่อเหนื่อยตามเลยครับ
โอ้ยคุณพ่อหอบแล้วนะคะ วิ่งตามจะจะผอมแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ผอมสักที <laughs> โอ้ย
เอาวิ่งตามลูกนะครับ
ครอบครัว ขี้ดื้อของเรานะคะ เด็กดื้อหิวน้ำหรือเปล่าคุณพ่อ
น้ำมาลูก
หิวน้ำ
เดี๋ยวพ่อเปิดน้ำไปกินก่อน
อ่าเดี๋ยวคุณพ่อเปิดน้ำให้ก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้วนหิวน้ำแล้วแอะแอะลูกแอะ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  นี่นี่มาหม่ำน้ำแล้วอู้น้ำออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่ เฮ้ยมา เยอะเยอะเยอะ
อ่ากินน้ำเร็วกินน้ำเร็ว เร็ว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 เพื่อนเพื่อนเลิกเรียนแล้วนุ่น
เร็วจะได้มาหาเพื่อนลูก
<laughs> ไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนก่อนเร็วเร็วเร็ว อืมกินน้ำก่อนนะคะ อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศประมาณบ่ายสามนะคะ ที่หมู่บ้านช้างนะคะ บ้านตะกลางจังหวัดสุรินทร์ ถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ไม่หนาวด้วย บรรยากาศแบบพอดีมาก ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะคะอ่าหลายท่านสอบถามว่ามีแดดไม่ร้อนหรอคุณแม่ไม่ร้อนนะคะ เป็นแดดแบบ แดดแบบไม่ร้อนเนาะแดดแบบแดดหน้าหนาวนะคะ อ่ะ อ่ะน้องพลอยกินแล้วต่อไปก็จะเป็น พี่บัวทีหนึ่งนะคะ
ลุกเลยไป
พี่บัวก็จะกินนานหน่อยเพราะว่าโตแล้วเนาะ
อุ้ยเพื่อนไปแล้วหนู ไปไปก่อนเลยไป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 กับแม่เลยไปลูกไป
เพื่อนหนีแล้ว ไปไปกับแม่ปะ ไปกับแม่อู้ นั่นอยากขึ้นอีกแล้วเป็นช้างลูกไม่ได้เป็นลิงขึ้นไม่ได้อ้วนขึ้นไม่ได้อ่านนั่นไง ลงมา โอ้ย <laughs> โอ้ย สุดยอดเลยนะคะสุดยอดความซนเลยนะคะนี่ไปไหนอีกนั่น ขึ้นไม่ได้หรอกอู้ขึ้นไม่ได้หรอกให้หนูโตก่อนเดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นลูก หนูโตก่อนเดี๋ยวแม่จะอุ้มหนูขึ้นนะคะคนเก่งตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้ลูกเดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นลูกเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้ม
ให้ดูความพยายาม
นั่นไง ดูค่ะความพยายามนะคะดูค่ะมียอดหญ้าอยู่ข้างบนตรงนั้นนิดหนึ่งนะคะโอ้ยคือมันมาแสบเถอะเนาะโอ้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 
เอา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 ดูดู
เอาเอา จะขึ้นยังไงเอาเอาเอา เอา หญ้าธรรมดาข้างล่างนี้ไม่กินนะคะ มันธรรมดาเกินไปนะคะดูค่ะ นี่ค่ะน้องบ่อพลอยขี้ดื้อเท่านั้นนะคะที่จะทำแบบนี้ได้ดูนะคะ โอ้ยหนอจังแมนเนาะอ้วนโอ้ยหนอ พี่บัวไปหนีเลยพี่บัวพี่บัวไม่ต้องรักคนดื้อเลยพี่บัว ดูค่ะ <laughs> อันนี้ตัวจริงนะคะไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะคะ ปาโท คือมาดื้อว่าบานกว่าเมืองเขาแท้หืม เป็นแบบใดนี่ดูปล่อยผมเขานะคะผมมีประมาณสิบเส้นเท่านั้นเองนะคะ ขึ้นอะไรเนี่ยหนูเห็นแม่อยู่ทางนี้ก็อยากมาขึ้นกับแม่
เอา
เอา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 
ไปช่วยยังไง
<laughs> ก็จะลืมตัวนิดนึงนะคะบางครั้งจะลืมตัวว่าตัวเองเป็นช้างนะคะก็จะคิดไปว่าตัวเองเป็นลิงนะคะตัวเล็กๆเป็นผีเสื้อนะคะ
เยอะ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 
โอ้โห ผอมมาก ตัวเล็กๆ <laughs> เฮ้ยเด็กน้อยตัวอ้วนนะคะ อืม คุณพ่อคะ
เออเออลูกมานี่แล้ว มากินตรงนั้นลูกมานี่
พี่บัวอิ่มแล้วค่ะไปกันจ้า เดี๋ยวรอคุณพ่อปิดน้ำแป๊บนึง อืมดูค่ะหมูอ้วน หมูอ้วนสองเชือก <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นช้างหรือเป็นหมูนะคะอ้วนมากเลย กำลังเดินทางกลับบ้านนะจ๊ะ <laughs> ไป
เยอะเยอะเยอะเจ้าจะมาพ่ออยู่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวไป
<laughs>
อาจจะได้ไหม เยอะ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  เยอะเยอะ
พ่อเขาไปแล้ว
เยอะ
<laughs> เขาไม่ขึ้นหรอกเขาไม่เห็นหญ้าข้างบนนี้
น้องพลอยมารับพ่อลงเลยลูก
<laughs>
เร็วมารับพ่อลงเลยพ่อลงไม่ได้
น้องพลอยยังอร่อยอยู่นะคะ
มารับพ่อลงเร็ว
พ่อลงไม่ได้ทำยังไง ช่วยพ่อยังไง ช่วยพ่อยังไง
มารับพ่อก่อน มาใหญ่
<laughs>
โอ้ยมารับพ่อก่อนลูกมานี่เลยโอ้ยมาหาพ่อก่อนมารับพ่อก่อน
พี่บัวไปแล้ว อ่าช่วยพ่ออากอดกอดกอด <laughs> อากอดกอด
โอ้ ย
<laughs> ตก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  <laughs> อืมเขาไม่ให้ขึ้นเขาหรอกเขายังตัวเล็กอยู่นะแล้วคุณแม่จะลงยังไงล่ะทีนี้
กระโดดหนึ่งสองสาม
อ้าย จะลงยังไง ดูค่ะมันชันมากเลย มันสูงนะคะ <laughs> อ่ะคุณพ่ออุ้มคุณแม่ลงเรียบร้อยแล้ว
เยอะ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  เฮ้ยเฮ้ย มามาเอาไปหารถบ้านกันเลยลูก
พี่บัวรอก่อน ดูรถก่อนนะ
มีรถไหม ไปเลยเลย
อ่า ไปเลย ปลอดภัยหายห่วงไปจ้า
ไป ไป
<laughs> วิ่งหน่อยนะกีฬา <laughs> ถ้าอย่างนั้นเราพาแต่พี่ๆแหกโค้งทีนี้ไม่วิ่งกันแล้ว อืม ไปนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่นะคะ หลายท่านสอบถามมาว่าคุณแม่ ขายก๋วยเตี๋ยวตรงไหนนะคะ หน้าศูนย์เลยนะคะ ตรงนี้ เป็นประตูทางออกนะคะ ประตูทางออกศูนย์คชศึกษา อันนี้ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามนี้เลย ติดร้านพิซซ่ามานาสีส้มนะคะ ตรงนี้นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่เองนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวมีซุกี้นะคะ รับรองถึงความอร่อยจะเปิดน้ำซุปให้ดูนะคะ หอมมากเลยนะหนึ่งสองเอ้ย ไอเจ้าแมลงวันออกไป อ่ะ ไปไปไป ไอเจ้าตูบ มาดักรอน้องพลอยหรือเปล่า อ่ะ ไปกันค่ะ <laughs> อู้ร้องไห้รอพี่บัวแล้วค่ะ พี่บัวเดินช้า <laughs> พี่บัวเขาคนโตแล้วค่ะต้องเดินช้าๆหน่อย อ่า อ่ะ มาถึงบ้านก็อาบน้ำรอบรอบเย็นนะคะ เดี๋ยวรอบก่อนนอนก็จะอีกครั้งหนึ่ง รอบเย็นก็ครั้งหนึ่งรอบก่อนนอนก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ อ่าผ่อนคลายสบายๆเย็นๆนะคะ บรรยากาศนี่คือมันไม่หนาวมากนะคะ มันสบายๆนี่ อ่ะ แล้วก็มาผ่อนคลายนะคะ อาบน้ำเย็นๆ พักผ่อน อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพักความน่ารักของเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวของเราด้วยนะคะ ในส่วนของกันศาสตร์นะคะ นี่เลยจะต่อมาตรงที่พี่บัวขาวยืนตรงนี้นะคะ กันศาสตร์นะคะ เก็บอาหารให้เด็กๆนะคะ ทำไมจึงต้องทำกันศาสตร์ไว้เก็บอาหารคะคุณแม่หนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดอ้อยมาก็จะประมาณนี้นะคะ เก็บได้ไม่ถึงสองวันนะคะ แดดออกแล้วก็ ใบก็จะเหี่ยวแห้งตายไปแบบนี้นะคะ ลูกก็จะกิน เอ่อได้ได้เนาะแบบ กินไม่ได้นะคะ กินใบไม่ได้นานเนาะก็จะทำให้เก็บอาหารให้เด็กๆนะคะ ในส่วนของอ้อยด้วยส่วนของต้นสับปะรดด้วยต้นหญ้าด้วยนะคะ อ่ะ คุณแม่มีผลิตภัณฑ์น้องบ่อพลอยขี้ดื้อมาบริการเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตลอดจนไปถึงเครื่องประดับก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าในส่วนของผลิตภัณฑ์เนาะก็เป็นเสื้อเป็นหมอน เป็น กระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะคะ เครื่องประดับก็มีทุกอย่างเลยนะคะ
กำลังซื้อแตงมือเด้อ
ค่ะ
ไปตลาดเด้อ
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ